จะเพิ่มกล้ามหรือว่าลดไขมัน เราควรทำอันไหนก่อนดีนะ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงปัญหาโลกแตกของสายกล้ามหลาย ๆ คนครับ ที่ถามกันมาเยอะแยะมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเรียนออนไลน์หรือว่าคนที่ถามมาใน inbox ครับผมว่าเฮ้ยเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องของสุขภาพแล้ว เริ่มที่จะอยากจะแบบมีรูปร่างที่ดีแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าควรจะต้องทำ bulking ก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาก่อน หรือว่าการทำ cutting ก็คือการลดไขมันส่วนเกินก่อนดี คือแบบอยากจะทำแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับผม วันนี้ผมมีวิธีการเด็ด ๆ มาบอกครับสำหรับคนที่ต้องการพัฒนารูปร่างครับผม มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบนะครับ นั่นคือสภาวะที่เรียกว่าการทำ recomposition ก็คือการปรับองค์ประกอบของร่างกายของเรานั่นเองครับ นั่นก็คือการที่เราสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของมวลกล้ามเนื้อขึ้นไป และลดไขมันส่วนเกินลงมาได้ในเวลาเดียวกันครับผมครับ ซึ่งการทำ recomposition ครับผมนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ ในที่นี้คือคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเข้าปีที่1นะครับผมจนกระทั่งถึงปีที่3เนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะทำ recomposition ได้นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามครับการทำ recomposition คุณจะต้องรู้จักในเรื่องของการนับพลังงานก่อนนั่นคือค่า TDEE นั่นเองครับผม การคำนวณหาค่า total daily energy expenditure ครับ คุณต้องหาค่า maintenance มาก่อนครับผม คือหาค่ากลางมาก่อน แล้วคุณต้องเล่นกับองค์ประกอบของอาหารครับผม กินโปรตีนสูง แป้งปานกลาง ไขมันปานกลางครับ จะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดในส่วนของไขมันส่วนเกินไปพร้อม ๆ กันได้ครับ แต่องค์ประกอบของการทำ recomposition ครับผมครับจะมีดังต่อไปนี้ครับผม 1 เลยครับก็คือการนับพลังงานถูกต้องแล้วครับผม 2 คือการจัดสัดส่วนของสารอาหารให้มีโปรตีนที่สูงเข้าไว้นะครับผม แป้งปานกลางนะครับผมแป้งปานกลางเลยนะครับ แล้วก็ตัวไข่ของไขมันดี คือปานกลางเช่นกันครับ 3 คือคุณจำเป็นจะต้องเล่น weight training มีความสำคัญอย่างมาก หรือไม่ก็ต้องฝึกใช้แรงต้านมีความสำคัญอย่างสูงครับผม เพราะว่าการทำ recomposition จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ฝึก weight training เท่านั้นต้องบอกเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะต้องมีการฝึก cardio ร่วมด้วยอย่างน้อยสัปดาห์ละ 250 นาทีครับ จะช่วยทำให้คุณสามารถลดไขมันส่วนเกินณขณะที่คุณสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไปได้นั่นเองครับ ดังนั้นผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณทำครบ 3 องค์ประกอบนี้ครับผมจะช่วยทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็สามารถลดไขมันส่วนเกินไปพร้อม ๆ กันได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามครับผมที่เป็นมือใหม่ที่มีรูปร่างผอมนะครับผมการทำ recomposition ไม่เหมาะกับคุณนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดผอมแล้วแล้วทำ recom ครับคุณก็จะยังคงตัวเท่าเดิมอาจจะมีกล้ามเนื้อที่ดูแน่นขึ้น แต่ว่าคุณจะไม่มีมวลของร่างกายที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้คุณผอมใช่ไหมครับให้คุณกินค่าพลังงานในรูปของ caloric surplus และฝึก weight training ควบคู่ไปด้วยครับโดยที่ฝึก cardio เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นก็พอแล้วนะครับผมนี่จะเป็นการทำ bulking ก็คือการเพิ่มเนื้อหรือว่าเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นไปครับแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณมี body fat ที่สูงเกิน 17%สำหรับผู้ชาย และเกิน 34% สำหรับผู้หญิง priority หลักหรือว่าความสำคัญหลักที่คุณจะต้องทำก่อนนั่นก็คือการลดไขมันส่วนเกิน แต่คุณยังคงสามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นไปได้อยู่ดังนั้น การฝึก cardio และการฝึก weight training ควบคู่กับการกินพลังงานในค่า caloric deficit ครับผมนะครับคือพลังงานในค่าลบจะช่วยทำให้คุณ สามารถเข้าถึงรูปร่างที่คุณต้องการได้สำหรับคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็น skinny fat คุณเป็นบุคคลปกติที่แบบว่ากล้ามเนื้อน้อยใช่ไหมครับไขมันส่วนเกินเยอะมีผิวเปลือกส้ม มีพุงอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็น้ำหนักตัวไม่ได้เยอะอะไรครับการทำ recomposition จะเป็นหัวใจหลักของการทำโปรแกรมของคุณนั่นเองครับผมแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้คุณเป็น skinny fat และคุณอยากตัวใหญ่ขึ้นโอเคแน่นอน คุณจะต้องเข้าสู่ของการทำ bulking phase แต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็น skinny fat แล้วคุณรู้สึกว่ารำคาญกับตัวของไขมันส่วนเกินของคุณครับบางทีคุณอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวเรื่องของการที่ว่า กล้ามแม่งก็ใหญ่นะเว้ยแต่พุงกูมันยังอยู่อยู่เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือไขมันส่วนเกินมันก็ยังไม่ได้ไปไหนเนื่องจากว่าคุณอยู่ในช่วงของการกิน caloric surplus ก็คือการกินพลังงานในค่าบวกขึ้นไปนั่นเองครับดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น skinny fat นะครับคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับผมนะคือการที่คุณทำ recomposition ก็คือการปรับองค์ประกอบร่างกายของคุณนั่นเองครับจะเป็นตัวช่วยหลักเลยแหละ ที่ทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนารูปร่างในรูปแบบที่คุณต้องการได้คือเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินไปพร้อมๆกันครับผมนะครับลองทำดูบอกวิธีการทั้งหมดแล้วนะครับผมและนี่ก็เป็นวิธีการหลักๆเลยครับผมสำหรับการพัฒนารูปร่างของเรานะไม่ว่าจะเป็น bulking หรือว่า cutting นะครับหรือว่าจะการทำ recomposition นะคือถ้าเกิดว่าคุณเหมาะกับอะไรก็คือให้ลองทำอันนั้นดูครับผมนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทุกอย่างก็ได้นะครับผมให้ลองทำดูให้ลอง test ดูเพราะว่าการพัฒนารูปร่างมันคือเรื่องของวิทยาศาสตร์ คุณต้อง test คุณต้องทดลอง คุณต้องทำการคำนวณ คุณต้องลองดูว่าร่างกายของคุณมันตอบสนองต่อระบบการฝึกในรูปแบบไหน แล้วก็ระบบการกินรูปแบบไหนนั่นเองครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ